สวัสดีครับก็อยู่กับผมเกกันดั้มอีกเช่นเคยครับก็อยู่ในเกม Grand Summoner นะครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่กับ ตัวกิจกรรมต่างๆพ่วงมาจากตัวตัวฉลองสี่ปี Anniversary ต่อกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Queen Summon ตู้ที่เกี่ยวกับพวกตัว ละครผู้หญิงหรือว่าเหล่าราชินี ของเกมที่แบบค่อนข้างที่จะ ดีแล้วก็คนหยิบใช้ซะส่วนใหญ่นะก็มาลงในตู้นี้แล้วก็ไหนจะตัว Super Forever Part ทู นะ Part หนึ่งก็อืมแล้วแต่คนจะสุ่มได้ แต่ละวันแล้วกันว่ามันได้อะไรก็เลือกเท่าที่มันเรามองว่ามันดีสุดแล้วกัน แต่อย่างอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมจำลองในคอมนะครับรู้สึกว่า อืมในไออันนี้มันได้ไปเลือก Super Forever เลือกตัวอะไรมาวะน่าจะไอตัวนี้นะน่าจะไม่ผิดนะครับ อ่า ตัวนี้นะ Part หนึ่งก็ได้ตัว อ่าตัวนี้นะผมขอไปแล้วกันไม่ได้อ่านชื่อมานะขอไปแล้วกัน ก็ได้ตัวนี้มาเพราะว่ามันจนวันแล้วก็เลยแล้วก็กะว่ามันเหลือแค่ประมาณวันสองวันอ่ะบอกว่าจะไม่ได้ตัวที่มันดีกว่าตัวนี้เลยเลือกมันเลยแล้วกัน แล้วก็อย่าง part two ที่ผ่านมาก็ได้ตัวนี้มาเลยนะครับวันแรกที่ตัวเกมเพิ่ง อ่าอัปเดตเสร็จนะตอนบ่ายสองนิดๆนะ ไอ้ลิสนะตัวเนี้ยผมมองว่ามัน เป็นธาตุแสงที่เออไม่เคยไม่ไม่เคยได้และไม่เคยเล่นมาก่อนนะ เลยอยากลองหยิบมาเล่นเพราะว่าผมมองว่ามันน่าจะเป็นตัวธาตุแสงที่ มักสนับสนุนทีมค่อนข้างที่ที่จะ ดีนะอืมอ่าตัว skill art อ่ะมันก็ light unit นะก็ค่อนข้างที่จะเจาะจงว่าให้กับ unit ในทีมที่เป็นธาตุแสงไงอ่าแต่ถ้าสำหรับอย่างตัว skill สองนี่มันก็ได้หมู่นะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นธาตุแสงอย่าง อ่าคิคิ critical rate กับอ่า cri dam damage เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาสิบวิก็ เรียกได้ว่าเป็นพวกอ่าเขาพูดว่าจบแบบรวดเร็วนะ rush อะไรงั้นมั้งน่าจะใช่นะก็เนี่ยเริ่มมาก็ดองดองเพชรแล้วก็พยายามเล่นนู่นเล่นนี่ เป็นแจมไงก็มีเพชรประมาณนี้นะครับตั้งแต่ ก็ ไม่พูดถึงแล้วกันก็พูดถึงอย่างตัวตู้ Queen Summon ที่มารอบนี้ก่อนนะเพราะถ้าเห็นถ้าสมมติว่า อ่าผู้ชมที่ดูเกมนี้แล้วก็ติดตาม อ่าตัวเกมทาง Official อ่าทางเพจ Facebook นะเขาก็จะอัปเดตอะไรตลอดตลอดซึ่งผมก็ติดตามอยู่ว่าไง ตัว Official นะ ก็อันดับแรกก็คือ Queen มาก่อนหรือ King Summon ก็จะตามมาทีหลังนะครับ แล้วก็เป็นตู้ที่รวม rate ทั้ง King และ Queen ผสมในตู้แต่หลักๆก็ ตัวละครที่คนส่วนใหญ่ก็หยิบแล้วก็ใช้กันบ่อยนั่นแหละอืมก็พูดง่ายๆก็อย่างนั้นแล้วกัน แต่แต่อย่างไอตัวตู้อันเนี้ยของ Queen แยกต่างหากอย่างนี้ก่อนนะซึ่งถ้าดูตามหน้าตู้ตัวมุมซ้ายตรงนี้นะครับนะตรงไอตัวตรง มุมมุมซ้ายนะของคลิปเนี่ยอ่ะ มันก็คือถ้าเราสุ่มได้ตัวละคร ตัวใดก็ตามนะที่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าตู้หรือ เอ่อเป็นตัวละครที่ พูดว่าไงดีวะ มันมีอุปกรณ์ของมันอะอ่ะ แต่บางตัวก็ไม่มีมันก็ได้เลย เออก็เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกันก็คือถ้าเราได้ตัวละครตัวไหนอะแล้วถ้าอุปกรณ์ของตัวตัวนั้นมันมีอุปกรณ์เจาะจงอยู่ที่เป็นของตัวมัน เราก็จะได้อุปกรณ์นั้นแถมไปด้วยนะครับ คือสุ่มทีเดียวได้สองอย่าง อย่างอันเนี้ย ถ้าเป็นแบบว่าตู้อื่นมันก็จะกลายเป็นตัวไอ้ผลึก ไอ้ถ้าเป็นอุปกรณ์ก็เป็น Rainbow Gem ใช่ไหมถ้าเป็นไอ้ตัวสุ่มตัวละครมันเรียกว่าอะไรมันจะไม่ได้นะไอ้แท่งๆฟ้าๆน่ะไอ้อย่างอันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ของตัวเจาะจงตัวสุดท้ายนะ ก็ถือว่า โบ โอ ลิวิล่าถ้าออกเสียงผิดไปขออภัยนะ ก็พวกนายออฟบัตนะ ก็ดีอยู่ นี่ไงก็ได้อุปกรณ์ ที่เป็น True ของมันโดยเฉพาะไปเลยนะ True Tempest นะ อืม อุปกรณ์เจาะจงเลยก็เนี่ยผมก็มองว่าก็ก็โอเคอ่ะ อืม แต่แค่ว่ารู้สึกก่อนก่อนหน้านี้ตอนก่อนที่จะมาทำคลิปนี้นะ ตัวมือถือข้างหลังผมผมก็ได้สุ่มมาตั้งแต่พอเกมมาเด็ดปุ๊บผมสุ่มปั๊บเลยนะใส่ rate มันกำลังดีนะ คือผมสุ่มได้ over rate อะคืออย่างปกติอย่างเงี้ยอะการันตีสุ่มทีนึงได้หนึ่งตัวก็ถือว่า rate ปกติ แล้วก็ได้ตัวที่ ก็ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่นะมันในออฟบัตนะ มันก็เล่นได้อยู่แล้วอะอืม แต่อย่างไอดีข้างหลังผมเลยผมได้ลิซ่ากับ อะไรมาไม่รู้ตัวนึงตัวท่าน้ำมันจำชื่อไม่ได้ แต่ประเด็นคือเล่นมาตั้งนานลิซ่าไม่มีไงเล่นมาจนจะครบห้าร้อยวันแล้วนะแต่ยังสี่ร้อย กว่าๆอยู่อ่ะอืม แล้วก็นั่นแหละครับตู้นี้มัน หมด หมดความสนุกในการลุ้นได้แค่ครั้งเดียวนะทุกๆถ้าดูตามตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อมูลของตัวตู้นี้นะกันตัวกาชาตัวนี้นะ มันก็บอกตามนี้เลยนะว่าถ้าเป็นคริสตัลฟรีอ่ะคริสตัลที่มาจากตัวเกมอ่ะที่ไม่ได้เป็นเพชรเติมอ่ะ สามารถส่งตัวตู้นี้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะแต่ถ้าเป็น เพชรแบบว่าเติมก็น่าจะมีจำกัดหรือเปล่าอันนี้ มันระบุไหมวะเดี๋ยวนะสีคริสตัล ถ้าเป็นคริสตัลเติมน่าจะไม่จำกัดมั้งมั้งนะเพราะว่าเท่าที่เห็นตรงนี้มันก็ไม่ได้เขียนนะ มันไม่ได้เขียนว่าเพชรถ้าเป็นเพชรเติมมันจะจำกัดปะวะ and เนี่ยเนี่ยนะ add up to file file ไอ้ตัวเนี้ยคือ เพชรเติม เอ๊ะรู้ว่ามันสุ่มได้อย่างละครั้งเหมือนกันไม่รู้นะเพราะว่า ผมไม่มีไม่ได้มีเพชรเติมนะไม่ได้เติมไว้เพราะว่าไอ้ตัวแพ็คหนึ่งหนึ่งอ่าศูนย์จุดเก้าเก้าดอลหรือว่าสามสิบกว่าบาทไทยมัน มันนานๆเข้าทีหนึ่งนะนะถ้าพูดกันตามตรงก็ไม่มีเพชรที่จะสุ่มต่อแต่ถ้าเป็นโดมมาถือเครื่องหลักผมเลยในเนี้ยถ้าเอาเขาพูดกันตรงๆนะ คือถ้าไม่นับไอตัว อ่าฟิเลียเนี่ยนะฟิเลียกับไอ อะไรนะมิรันดาถ้าเป็นหน้าตู้นะที่เหลือผมก็โอเคนะคือตอนนี้ไอเซล่า เซล่าก็มีอยู่แล้วไอคิทาน่าก็มีแล้วแล้วลิซ่าเพิ่งได้มาคือโอเคผมสบายใจหมดแล้วเล่นได้หลายในหลายๆด่านดีขึ้นนะ เดี๋ยวก็ไปต่อกับ อีก อ่าการจำลองแล้วกันสำหรับการสุ่มตู้ Queen Summon นะเราจะสุ่มเน้นที่ Queen Summon แล้วก็ดูผลประกอบการจากการสุ่มตัวนี้นะครับมันคุ้มจริงๆแนะนำเลยนะครับว่าถ้ามีเพชรควรจะรีบสุ่มนะ ก่อนที่อ่าตามที่มันเขียนมุมขวานะครับว่า อ่าต้องพูดอย่างนี้กันนะ วันที่ สิบสาม ของเดือนสาม เวลา แปดโมงห้าสิบเก้า ตู้นี้อยู่ถึงแค่ตอนนั้นนะครับ ถ้าหลังจากวันที่ สิบสาม เดือนสาม เป็นต้นไปเวลาตั้งแต่ เก้าโมง ตู้นี้ก็จะหายไปเลยนะ อีกโปรแกรมจำลองอีกเครื่องนึงเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างโปรแกรมนี้ ถ้าดูจากตัวคุยซัมมอนเองเลยจริงๆ ถ้าไม่นับตัวคิทาน่าแล้วตัวที่เหลือที่มันอยู่หน้าตู้ก็ ก็มาเร็วร้ายนั่นถ้าจะได้มานะ อืม แต่หลักๆถ้าจะพูดถึงว่า อ่า ไปได้หลากหลายด่านแล้วก็ประโยชน์ค่อนข้างจะคับคั่ง ในนี้ด้วยความสามารถตัวละครก็น่าจะเลือกเป็นได้ลิซ่าก็ดีนะ <laughs> พูดกันตามตรงนะครับ คือยังไงก็ดีอยู่แล้ว ลิซ่านี่ไปได้ อืม พูดได้ว่า เกือบจะทุกโหมดเลยแล้วกัน หรือทุกโหมด ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นแบบว่า อ่า ด่านพวกตัวยากๆที่มันยากจริงๆอะนะ ที่แบบว่าต้องพึ่งพาอุปกรณ์แล้วก็ตัวละครจำเป็นหลายๆตัวที่ มันถึงจะผ่านนะ อืม หรือบางทีอาจจะไม่ได้แบบว่าจำเป็นต้องมีตัวละครตัวนั้นนั้นถึงจะผ่านแต่แบบ อ่า พวกทีมผ่านไวอะไรเงี้ย อาทิเช่นถ้าสมมุติอย่างที่ อ่า พวก อ่า ช่องต่างชาติส่วนใหญ่เขาทำก็จะหลักๆที่ผมเห็นที่มันจะเป็นจะต้องมีก็จะเป็นพวกไอ้ ฮา ฮาโอ ฮาโอของไอ้ ไอ้ crossover รอบก่อนนะเนาะ ไอ้ตัวอะไรนะผมจำจำไม่ได้ว่า crossover ชื่ออะไรอ่ะ <laughs> นั่นแหละ กับไอ้ไซตามะเนี่ยคือเห็นว่าหลักๆก็ คนเขาก็ใช้ตัวนั้นได้เยอะแล้วก็ผมไม่ได้เล่น ผมเล่นไม่ทันนะ ผมบอกงี้ก่อน ไอ้ วันพันแมนอะ แต่ไอ้ฮาโออะผมไม่รู้ว่ามันเก่งขนาดนี้ไง คือตอนนั้นถามว่าเล่นทันไหมก็เล่นทันไง แต่ไม่คิดว่า เอิ่ม มันเก่งเนาะ บวกกับว่าตอนนั้นให้พูดกันตามตามตรงนะ ถ้าเรียงกันตามไทม์ไลน์อะ ผมยังทำนารูโตะ เกมนารูโตะเป็นหลักก็ส่วนใหญ่มากกว่า จะมาทำ Grand Summoner แล้วแบบว่า ให้พูดตรงๆตอนอีเวนต์ไอ้ ไอ้ทูตเขาเรียกว่าอะไรนะทูต มันชื่อการ์ตูนว่าอะไรวะ อะไรวะ ทูตทูตทูตอะไรสักอย่างนึงอะ ผมก็จำไม่ได้นะ นั่นแหละ คือแบบ อืม ถ้ารู้ว่ามัน มันโหด อยู่สองตัว ไอ้ตัวพระเอกไอ้ยศกับไอ้ฮาโอเนี่ย ผมก็สุ่ม ดองมาแล้ว ถ้ามี ถ้าได้มาซ้ำก็ดองเงี้ย อย่างเมลตี้เนี่ย ดองร่าง original ก่อน awake ตัวนึง <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้ กับร่างตอน awaken มาแล้ว อย่าหาทำแล้วกันอย่างเงี้ย อันนี้ผมเก็บเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าช่องผมทำเพื่อ อ่า มาใหม่ต้องพูดว่าผมผมสุ่มตัวละครเพื่อความเชื่อส่วนส่วนตัวนะ เนื่องจากอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่ามันเป็นการ crossover คือการแบบว่าดึง ดึงนอกเหนือจากตัว original ของเกมอ่ะ เป็นอนิเมะเรื่องอื่นๆเข้ามา เป็นตัวละครในเกม อ่า ซึ่งมันหาไม่ได้แล้วถ้ามันไม่ได้วนกลับมาเปิด crossover อีกรอบนึงนะ อย่างพวก อ่า ฮาซึเนะอย่างเงี้ยกับไอ อะไรนะตัวนี้กับอะไรวนไอ สลามอะนะที่มันวนมาสองรอบแล้วมั้งน่าจะใช่นะถ้าจะไม่ผิดนะครับ อืม ก็เรื่องอื่นๆผมก็ไม่แน่ใจว่ามันวนมาจริงๆกี่รอบแล้วนะบางเรื่องนะผมไม่ค่อยแน่ใจหรอกว่า ผมเล่นทั้งก็อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปก่อนๆเก่าๆนะว่าผมเล่นตั้งแต่ตอนช่วง Goblin Slayer เข้า อ่าเซิร์ฟ global นะ เซิร์ฟ เจ พี ผมไม่รู้แล้วกันไม่ค่อยได้ติดตามเดี๋ยวไปต่อกับอีกโปรแกรมอันนึงเลยนะครับสำหรับโปรแกรมจำลองในคอมกับการสุ่ม Queen Summon นะ ก่อนจะสุ่ม Queen Summon ของอีกโปรแกรมจำลองในคอมอีกอันหนึ่งนะครับคือหรือผมเรียกกันง่ายๆสั้นๆก็อีก ไอ ดี หนึ่งเลยแล้วกัน ก็ Super Forever ของอันนี้ยังไม่ได้สุ่มนะเดี๋ยวสุ่มไปก่อนเลยแล้วกันเผื่อจะเป็น ตัวละครที่ถูกใจนะเอาเอางี้แล้วกันใช้คำว่าถูกใจก่อนนะไอ้เก่งไม่เก่งอ่ะค่อยว่ากันอีกเรื่องนะ อืม โอเค อ่า ลิลลี่อาจจะยังไม่เลือกนะเพราะว่าในแอสโตนการสุ่มด้วย ห้าพัน แอสโตนมันค่อนข้างที่จะ drop แม่นางเธอบ่อยอยู่แล้วก็ อืมอาจจะยังไม่จำเป็นถึงขนาดว่าต้อง เลือกนางมาเลยนะในวันแรกๆถ้า คุณแบบว่าไม่ได้ ขาดตัวนางอะนะลิลลี่แล้วก็อืม อ๋อแล้วก็ตัว login เมื่อกี้นะอย่างตัวมุมซ้ายล่างที่เห็นกันในคลิปเลยนะครับ ไอตัว login ใหม่ของสี่ปี Anniversary ที่ถ้านับวันนี้นะก็ประมาณวันที่สี่แล้วแต่ว่าตัว โปรแกรมจำลองเนี้ยบางทีก็ได้เข้าแล้วแต่วันว่างนะ <laughs> ก็เข้ามั่งไม่เข้ามั่งอะไรประมาณนี้แหละก็เพิ่งวันที่สอง แต่ถ้าเป็นอย่างอ่าตัวดีที่เล่นประจำหรือมือถือที่เล่นปกติของผมก็วันนี้มันคือวันที่สี่แล้วนะตามไทม์ไลน์ที่ตัว login login รายวันของฉลองสี่ปีรอบใหม่มีมีมานะครับวันที่ห้าก็เดี๋ยวรอกันเลยนะ ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะตั้งตารอแหละสำหรับคนที่ขาดตัวละครเจาะจงบางประเภทนะต่อกับการสุ่มตัว Queen Summon เลยนะอืม จิ้มผิดนะจิ้มผิดมันค้างก็จิ้มไป ก็อย่างรอบรอบที่ผ่านมานะไอตัวละครของตัวไอเดียก่อนไม่พูดถึงแล้วกันมัน อืมมันมันก็พอใช้งานได้นะในบางหมวดบางบอสอะไรเงี้ยไอตัวอะไรจำชื่อมันนะตัวไอเดียก่อน อ่าก็พูดถึงเรื่องอื่นเลยลืมพูดถึงตัวละครแล้วก็อุปกรณ์เจาะจงของมันนะนะ อ่าอ่าผมใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันนะ โดยถ้าส่วนใหญ่นะในการสุ่มมือถือของผมนะด้วยมือถือผมอะที่ผมถือว่าเป็น เอ่อไอดีหลักของผมเองอย่างเงี้ยนะที่ต้องใช้เล่นทุกวันหรือว่าว่างๆก็เล่นอะไรอย่างงี้นะ มันค่อนข้างที่จะออกเป็นรอยซะส่วนใหญ่นะผมก็แปลกใจว่าไอ้สองรอบตอนที่เป็นสองไอดีก่อนหน้านี้ ทำไมมันไม่ได้ออกเป็นรอยแต่ไม่เป็นไรอะมันก็ตามแล้วแต่ดวงนะแต่ส่วนใหญ่อะผมใช้คำว่าส่วนใหญ่จากที่ผมลองด้วยตู้นี้แล้วกัน มันก็ค่อนข้างจะเป็นรอยนะแต่อันนี้ก็ถือว่าผิดผิดคาดอีกหน่อยก็คือ อย่างรอบก่อนที่ผมพูดอะผมได้เป็นรอยก็จริงแต่เป็นรอยในสองตัวไง คือได้ตัวที่เป็น Awaken แน่นอนอะสองตัวห้าดาวขึ้นอะไรเงี้ยแต่อันนี้ตัวเดียวก็อาจจะเป็นตัวพวกในในลูปเนี้ยห้าหกตัวหน้าตู้ก็ได้ อืมเซร่าแล้วก็ได้อุปกรณ์จดจำของแม่นางนั้นนะ อืม To Ready Made Auto Fire เอ้ย ไม่ได้เลวร้ายนะเนี่ยชุดของเซร่า จัง เลงเกต หมู่หนึ่ง ในระยะเวลา ยี่สิบ วิแล้วก็ ธาตุแสงเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับธาตุแสงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเน้นย้ำว่าจะเป็นธาตุแสงแต่อันนี้เพิ่งเลเวลหนึ่งนะยังไม่ได้ enchant อุปกรณ์หรือว่าตีบวกอุปกรณ์เป็นขั้นสิบนะก็น่าจะบวกเยอะกว่านี้แหละ ก็ให้พูดกันตรงๆก็ถือว่าเป็นตัวในหน้าตู้นะในเอ่อห้าตัวนี้นะ อืมหน้าตู้ เดี๋ยวก็ อันนี้นะผมเองผมก็มีนะผมก็ลองลองเคยทำมาปั้นลองใช้นะแต่ก็รู้สึก อาจจะผมอาจจะไม่เคยศึกษาตัวละครมันว่าความสามารถจริงๆมันประมาณไหนและควรจะไปเล่นกระดานไหนอะไรอย่างนี้นะแต่ผมก็รู้สึกว่าเฉยๆนะกับเซร่าผมจะว่าเฉยๆแล้วกันแต่สวยอะยอมรับว่าสวยถ้าพูดถึงแบบความน่าใช้งานจริงๆอะในเนี้ย อ่าตัวละครที่มันมีอยู่ในนี้นะห้าตัวเนี้ย ทุกตัวผมมองว่า โอเคหมดอะโอเคในการที่หยิบมาใช้งานอะไรตั้งด่านด่านหนึ่งหรือว่า หยิบหยิบเถอะเดี๋ยวมันก็ชนะอะไรเงี้ยอืมฟิเลียผมก็มองว่าโอเคนะเพราะว่า skill หนึ่ง อ่ามันได้ barrier เนาะตัว skill สองมันได้พวกไอ status อ่าตามที่มันบอกแล้วกัน status อ่า def เพิ่มร้อยเปอร์เซ็นต์ resistance สำหรับอ่าอะไรกันธาตุหรืออะไรนะนั่นแหละตามที่มันเขียนแล้วกันเพราะผมไม่ได้แปลเป็นไทยรวมๆก็แปลเท่าที่เท่าที่ตัวเองเข้าใจแล้วกันแต่อย่างแม่นางเซร่าเนี่ย เออลองใช้จริงๆก็รู้สึกเอ่อ ไม่รู้สิไม่ว่าจะ skill หนึ่งหรือสองผมก็รู้สึกเฉยๆมากเลย ถ้าเทียบกับตัวที่อยู่ในห้าตัวในนี้นะก็คุยแซมมอนสำหรับ ไอ ดี นี้ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปต่ออีก ไอ ดี นึงเลยนะน่าจะเป็น ไอ ดี สุดท้ายเลยนะครับ ก็ super forever ของ ไอ ดี สุดท้ายเลยนะครับ อืมก็ ถ้าได้ร้อยก็ดีแต่แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าในรอยมันมีอะไรแต่โอเคอันนี้ก็คือไม่ได้ อืมจะประมาณนั้นแล้วกัน ส่วนไอตัวตั๋วของ login วันที่ห้าฉลองสี่ปี Anniversary นะก็ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกแล้วกันอุ้ย จริงๆอ่ะอ่าพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะไอตัวเนี้ยไอเดอะเดอะติสเนี่ยถ้าถ้าผม พูดชื่อผิดไปจริงๆขออภัยนะผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันอ่านว่าไงนะแต่มัน เอาเคนเดอะติสอ่ะไม่ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะผมบอกงี้ก่อนแต่ว่าจริงๆตัวละครมันดีนะในในออฟบัตอ่ะอือฮึ คือก็พูดกันง่ายๆว่าถ้าส่วนใหญ่ มันจะมีสักกี่ตัววะในในออฟบัตที่มันไม่ค่อยเก่ง มันก็เก่งในรูปแบบของมันหมดเลยนะสำหรับในออฟบัตนะผมพูดงี้ก่อน เอ๊ะใช่ป่าวะผมพูดพูดถูก category มันแล้วป่าวะ นี่นะพรุ่งนี้ก็อ่าเตรียมได้เลยนะครับสำหรับ ตั๋ว สี่ ปี Anniversary ซึ่งถ้าถ้าพูดถึงตัว อ่ากาชาในการเอา ตั๋วของ login วันที่ห้าที่ทุกคนได้แค่คนละตั๋วแน่นอนน่าจะประมาณนั้นนะ ก็ถ้าถ้าพูดถึงว่าก็ตู้อื่นก่อนนะที่ไม่ใช่อ่าพวกตระกูลไนออฟบัตแล้วกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูก่อนเลยแล้วกันนะ ก็ถ้าเป็นในตัวเนี้ยไอ้ Cross the Bracer เนี่ย ก็จะมีจริงๆก็จะมีพวกอ่าลิซ่าคิทาน่าแล้วก็ ลูฮานอ่ะที่ผมว่ามันดีนะส่วนเอาเวลนี่มันแล้วแต่คนแล้วกันแต่จริงๆมันแรงนะพูดถึงความแรงมันเอายอมรับว่ามันแรงนะแต่ก็คือแบบอย่างไอดีนี้ก็เวลสิบแปดเงี้ยคุณผู้ชมมันก็ ยังไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเอาเวลมาก็ได้ <laughs> แต่พูดถึงว่าถ้าได้ลิซ่าก็ดีนะตัวไอดีนี้ผมน่าจะยังไม่มี อ่า ไอ อันนี้มันอะไรนะมันชื่อ category อะไรนะ Legend of the Forbidden Ninja Scroll นะอ่าสำหรับไอ้ category นี้จริงๆตัวละครในนี้มันก็ค่อนข้างที่จะผมมองว่ามัน skill มันเจ๋งดีนะ อืมเจ๋งแบบแปลกๆดีแต่มันก็เอาเขาให้พูดถึงความเก่งผมก็มองว่ามันก็เก่ง มันก็เก่งในรูปแบบนึงแต่แค่ว่าโดย skill ส่วนใหญ่มันแล้วกัน มันไม่ค่อยมีเกี่ยวกับพวกเร่งเกียรติมันถ้าจะไม่ผิดนะไอ้ Ninja Scroll เนี่ย อืม ผมก็เลยมองว่าเฉยๆแล้วกันถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีตัวละครหลักๆอย่างพวกอ่า Cross the Bracer กับ Knight of Blood ซึ่ง Knight of Blood ตัวละครจริงๆอ่ะทุกตัวผมมองว่ามันสำคัญและจำเป็นหมดเลยนะแต่ในแต่ละโหมดแต่ละโหมดแต่ละโหมดเลยนะสำหรับตัวละครบางตัวนะแต่ยังไงสองตัวสองตัวเนี้ยยังไงก็น่าสนมากกว่า Ninja Scroll แล้วก็ไอ้ The Fight Freedom The Fight Freedom Fighter นะไอ อ่า การต่อสู้อิสระของทั้งห้าหรืออะไรเนี่ยนะ แล้วก็ main main story พวกตัวละครตามเรื่อง อืมสองอันนี้ก็อืม อันเนี้ยเอาพูดกันตรงๆกันนะไอ main ของ main story อันอันในเรื่องหนึ่งเนี่ย คือถ้าส่วนใหญ่อะไอตัวตั๋ว ฉลองฉลองของสี่ปีเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่วันที่มันเริ่มฉลองจนถึง วันสุดท้ายก่อนจะปีที่ห้าก็คือปีหน้านะถ้าดูตามตัวที่ผมเอามาขึ้นแต่ละรอบแต่ละรอบนะมันมีวันกำหนดของมันเขียนนะครับว่า อย่างตัว login ประจำตั้งแต่ ปีนี้ตั้งแต่วันฉลองสี่ปีวันแรกจนไปถึง ก่อนวันฉลองวัน อ่าฉลองห้าปีวันสุดท้ายอ่ะก่อนวันสุดท้ายที่จะถึงวันฉลองจริงๆอ่ะ ไอตัว login ที่มันได้ตั๋วเลือกตัวละครหนึ่งตัวแน่นอนทุกคนอ่ะมันมันก็เลือกตัวละครอย่างไอพวกฟิน ลอยมิล่าอะไรเงี้ยมันมันก็แลกในนั้นได้ไงมันไม่จำเป็นที่ที่จริงๆว่าจะต้องสุ่มก็ได้ไออันเนี้ยคือ main story อ่ะอันแรกเลยผมมองว่ามันไม่แทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องสุ่มเลยนะ ส่วนไอ main ไอ main สองนี่ก็ มันก็ดีตรงที่มันมีพวกบาติสเต้เอาอ่าสปายฟิน ไอดินไอ ดาร์คเซเลียเนี่ยนะ ไอเดมอนเซเลียเนี่ย โหโนเอลอย่าพูดถึงประวัติเลยคือ วันนี้ยังงงเลยว่ามันเก่งยังไงวะ ได้มาวันแรกๆผมก็ภูมิใจถ้าแต่ตัวแรกๆของผมเลยนะ มัน ก็ทำไมเด็กมีตัวพวกอย่างที่บอกแล้วกันอ่าพวกสามตู้บนนี้ก่อนแล้วกันเนี่ย Cross the Bracer แล้วก็ Knight of Blood อ่ะถ้าไม่ได้มีพวก หลักๆอ่ะพวก Knight of Blood จริงๆทุกตัวมันก็ ค่อนข้างที่จะจำเป็นที่จะต้องมีจริงๆนะ Knight of Blood นะ อืม เบวิกใครไม่มีก็ควรจะสุ่มแล้วก็สวดมนต์อ้อนวอนภาวนาต่อพระเจ้าให้ได้แล้วกันนะ ส่วนไอ้นี่ก็แล้วแต่เราแล้วกันไอ้ ยูเวล่าเนี่ย ไอ้เดอะติส เอ่อมิรันดาจริงๆเอามาเล่นแทนก็ได้อยู่นะ อืมก็น่าจะได้ในระดับหนึ่งพอสมควรอะแต่ก็แล้วแต่คนแล้วกันแต่แต่ก็จริงๆมีไว้ก็ดีอะดีกว่าไม่มีตัวที่มันกลางเกาะหนาๆถึกๆอย่างเดอะติสแล้วกันนะ วอล์กตัวละครที่ อ่าถ้าจะเรียกว่าทุก ไอ ดี ทุกคนที่เล่นควรที่จะบังคับที่จะต้องมีนะจำเป็นที่จะต้องมีวอล์กเบวิกผมมองว่าจำเป็นที่จะต้องมีแล้วกัน โรโรซิต้าเล่นในหลายๆด้านหลายๆโหมดก็ค่อนข้างที่จะนางก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์อยู่นะ ก็สำหรับใครที่แบบเอออยากลุ้นมันก็มันก็พอได้ลุ้นอยู่ในโรซิโรซิต้าผมผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่จริงๆยังไงตั๋วสำหรับไอดีหลักผมอะเดี๋ยวผมก็ทำคลิปเหลือละแล้ววันพรุ่งนี้ยังก็ทำนะก็การสุ่มไอ ตัวฉลองตั๋ว ฉลองของสี่ปีเนี่ยนะวันที่ห้าล็อกอินเนี่ยนะตามมุมซ้ายล่างนะครับ หลักๆเลยก็คือโรซิต้าเลโอเน่จูโน่แล้วก็เบวิกที่เป็นร่างซอสแมนเนี่ยไอ้สี่สี่ตัวเนี้ยในตระกูลไนออบัตผมไม่มีเลยไง ก็เลยเอออย่างน้อยกูก็ได้ลุ้นสี่ตัวท้ายอ่ะแต่ถ้าให้พูดกันตามตรงนะเอาแบบตามตรงนะไม่ได้เน้นความสามารถเรื่องการเล่นเกมแล้วก็ ตัวอย่างเลโอเน่ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยที่จะ สนใจสักเท่าไหร่แล้วกันแต่ผมรู้ว่าตัวพวกนี้มันดีในหมวดของมันนั้นๆนะมันมีหมวดที่มันเหมาะที่จะใช้พวกมันอยู่อะไรเงี้ย อืม แต่คือจูโน่อะ มันไปได้ก็คล้ายๆกับวอกอะมันแทบจะไปได้กับทุกๆด่านแล้วมันแรงไง หลักๆเลยคือมันแรงและ skill True Arc มันอะพอเวลาเรากดไอ้ Mega Drive แล้วไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ Mega Drive นะ อืมมันจะไม่ใช่อ่ะแต่ก็ไอ้พวกกดวัดขั้นอะไรของมันนะที่เป็นพวกตระกูลเนี่ยมันมีหมดทุกตัวเนี่ยยกเว้นของจูโน่ที่มันไม่ได้เรียกว่า Mega Drive อ่ะ มัน แรงไงไอ้เฉพาะจูโน่เนี่ยมันแรงมันทะลุอะไรทุกอย่างเลยมั้งเนี่ย Witch Demon True อะไรเนี่ยตามเนี่ยผมไม่ได้แปลมาแล้วกันแต่ก็คือมันมันดีอ่ะ อันนี้ก็พูดเล่าเรื่องก่อนนะเพราะว่าอันเนี้ยคือดีสุดท้ายสำหรับการสุ่ม Queen Summon เลยนะคือเป็นไปได้จริงๆอ่ะเอาแบบจากใจนะ Queen Summon อ่ะมันควรจะมีจูโน่สักหน่อยไหมอ่ะคือไหนๆก็มีเลโอเน่มีพวกไนท์ออฟบัตหลายตัวแล้วแต่แบบ อืม ไอ้มันก็จะ limited exclusive เกินไปนะจูโน่อ่ะผมรู้สึกว่า นางค่อนข้างที่จะออกออกมาในตู้แต่ตู้น้อยมากเลยนะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับ Knight of Blood ตรงๆกับอ่า All Star S S Stone ในบางช่วงที่เออมันจะเอาจูโน่เข้ามาใส่นะพวก Knight of Blood ที่บางทีบางที Knight of Blood ก็คือเออมันมี Knight of Blood แต่ไม่มีจูโน่บางรอบก็มีไงก็แอสโตนนะอืม ก็เลย ถ้าคนที่มีอ่ะเขาก็ไม่เขาก็สบายแล้วไงเขาก็ไม่เข้าใจเราจุดถึงคนที่ไม่มีหรอกแต่แต่คือผมเป็นคนที่ก็ แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีนะเอาพูดกันตรงๆจูโน่อะ แล้วก็อยากได้ไม่ว่าจะเป็นจูโน่ร่าง อ่าปกติของนางหรือจะเป็นร่างไอไอตัวทะเลนะที่เป็นตัว ร่างแบบว่าธีมทะเลทะเลที่มันมาก่อนก่อนสิ้นปีป่ะปีที่แล้วเนาะในตู้อ่ะมันก็นอกนั้นอ่ะตัวละครอื่นๆนอกนั้นในตู้เนี้ยมันก็ค่อนข้างจะน้อยตัวนะที่มันเก่งแล้วมันดีอ่ะอย่างไออันนาตัวเนี้ย Effective Online Constant เอ่อเพิ่มความต้านทานพิษให้กับทั้งทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปในระยะเวลา เจ็ด วิ หรือว่าไปตีด่านบอสที่มันเกี่ยวกับตัวพิษ ส่วนตัวความสามารถแรกของมันก็คือมีโอกาสใช้คำว่าสูงนะที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ burning สถานะเผาไอไฟเผาอะ แต่ก็ถ้ามีเบวิกมันก็จะง่ายกว่าไหมอืมแล้วแต่ละกันแบบว่าโดยปกติผมก็ไม่ค่อยเห็นใช้แล้วกันแอนนาเนี่ย ก็ กราบขออภัย อีกรอบแล้วก็อาจจะเป็นอีกหลายๆรอบเลยนะสำหรับ การทำคลิปของตัวเกมเนี้ยคือ ถ้าถ้าดูกันตามตรงจริงๆอ่ะตอนใหญ่ผมจะเน้นในการนี่เนาะเกี่ยวกับการทำสุ่ม คือจริงๆผมก็ไม่ผมบอกอย่างนี้กันนะผมไม่ได้อยากจะทำแต่แค่สุ่มนะไอเกม เกมนี้แล้วก็เกมอื่นๆนะถ้าดูตามแบบที่ผมทำทำคลิปเกมมันผมก็อยากทำอ่าการเล่น วิธีการเล่น gameplay แล้วก็อ่าตัวด่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ให้พูดกันแบบยอมรับกันตรงๆก่อนนะ อ่าด่านบางด่านแล้วก็หลายๆด่านนะ ผมไม่ผ่านด้วยตัวละครที่มีแล้วก็จากที่เท่าที่ศึกษาหลายๆช่องนะสำหรับ เกม GrandSummoner เนี่ยอย่างอันนี้เช่นไอตัวนี้ก็ดีเงี้ยที่เป็นด่านอ่าสิบ สิบเอ็ดสิบเอ็ดดาวหรือสิบสามดาวมันนะไอด่านสูงสุดมันนะที่มันจะได้ตัวกระจก สำหรับการเอาวิกตัวละครมานะ ตัวอะไรนะลืมชื่อมันเนี่ย ก็จริงๆก็อยากจะทำคลิปอยากจะไอ้นี่นะแต่ประเด็นคือตอนแรกผมไม่มีลิซ่าไงที่ผมจะเท่าที่ดูหลายๆช่องมาเขาก็ อืมค่อนข้างจะ fix การใช้ลิซ่าเลยแหละให้พูดกันตรงๆอ่ะ ไอ้แกรนเกรดเนี่ยนะถ้าออกจากพี่ไปขอไปแล้วกันแต่มันเจ๋งอะมันเจ๋งแล้วมันเท่ตัวละครมันอะ แล้วเกิดเราผ่านด่านสุดท้ายมันได้ตัวอีโมจิตัวนี้มาเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย จำได้จำได้ มันจริงๆผมก็อยากทำได้ตัวเนี้ยแต่ว่า ยอมรับกันตรงๆก็คือผมผมเล่นหลายรอบแล้วแล้วก็ไม่ผ่านหนึ่งอะไม่ผ่าน แล้วก็หลายด่านก็อยากจะทำนะแต่ว่ามันไม่ผ่านจริงแต่อย่างอันเนี้ยไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ย มือถือข้างหลังผมมันยังไม่เวลร้อยมั้งเอ๊ะ เนี่ยนี่นะคือสมมติอ่าเรากดเข้าหน้านี้ได้แต่พอเราจะกดเข้าตัวด่านเลยอะถ้าแรงเราหรือว่าเลเวลผู้เล่นเราไม่ถึงร้อยยังไงก็เข้ามาได้อยู่แล้วคือจริงๆผมพูดกันตามตรงจริงๆนะผมไม่ได้แค่อยากจะทำเกมนี้เกี่ยวกับการสุ่มนะแต่ประเด็นคือตอนเนี้ย อ่าผมมองว่าการที่จะจะทำรีวิวเกมเนี่ยของผมวงในการ ในการจะทำคลิปแบบมันจำกัดมากจริงๆ ถ้าไม่ได้พูดถึงว่าตีไอ้ด่านพวกเนี้ย ไอ้พวกไอ้ ไอ้ตีบอสกระจกอะหากระจกมาเอาไว้ตัวละครนะ มันก็มีแค่พวกบอส อ่ารายชั่วโมงแล้วแล้วกันนะที่มันจะรีทุกๆชั่วโมงอะมันจะวนๆกันมาวนกันไปวนกันมาวนกันไปเนี่ย บางตัวที่แบบเออมันก็น่าตีน่าลองเอาตัวละครไปทดสอบแต่ว่า ก็คือผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปทำซ้ำกับคนอื่นเท่าไหร่แล้วกันผมพูดจริงๆนะสำหรับเกมเนี้ย ตัวตัวตัวละครหลายๆตัวที่มันนอก นอกสายตาที่คนเขาหยิบมาใช้กันอะบางตัวผมก็อยากหยิบมาใช้นะตัวละครที่แบบเออ skill มันแปลกๆดีว่ะอยากลองเอามาทำดูแล้วมันจะ work ไหมอะไรเงี้ย ก็อยากนะแต่อย่างไอรอยเฮลบุลเลตนี่ไม่ไม่ใช่ตัวนอก นอก meta แน่นอนจริงๆตัวมันเก่งนะก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับขออภัยจริงๆนะ ที่ นานๆทีจะทำคลิปทีหนึ่งอ่ะพูดจากใจจริงนะทุกวันเนี้ยคือผมไม่ได้ว่าเออหยุดทำไปแล้วนะ YouTube ไม่ทำแล้วหมดไฟอะไรนี้ไม่ใช่นะคือไอ้เกมเนี้ยมัน มันมันตีด่านหลายๆด่านอะที่มันซึ่งมันสนุกนะแต่ว่ามันไม่ผ่านไงแล้วก็ไม่อยากตีแบบไม่ผ่านให้ให้คนผู้ชมดูเสียเวลานะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าที่ชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลา ลงคลิปใหม่ๆซึ่งก็อย่างที่คลิปก่อนพูดเลยนะถึงแม้ว่าจะนานๆลงทีนะแต่ก็ ลงนะครับดีกว่าไม่ลงเลยก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับขอบคุณครับ